ฉัน ขอเตือนครั้งสุดท้าย อย่าแตะต้องเธอถ้าไม่งั้นพวกแกอาจติดเชื้อได้นะ
ฉันจะพูดครั้งสุดท้ายเหมือนกัน ถ้าแกไม่เปิดแล้วก็ฉันจะไม่ปล่อยแกไว้เนี่ยรีบเปิดหน้าเธอเร็ว ไม่ต้องดูหน้าก็ได้ลูกพี่แค่ชุดที่ใส่ก็ไม่เหมือนแล้ว
ฉันบอกแล้วไง ว่าไม่มีใครมาที่นี่พวกแกเนี่ยเสียเวลาเปล่าออกไปซะมาผิดที่แล้ว
ตาเท่าใจเย็นหน่อยสิ รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ที่รัฐหรยานาเราเช็คทุกรายละเอียดก่อนซื้อที่และเราทำแบบเดียวกันเมื่อจะขายเช่นเดียวกับตอนนี้เราจะหาให้ทั่วบ้านและจะไปก็ต่อเมื่อสาสมใจแล้วเท่านั้น เข้าใจไหม แล้วสิดำรู้ อะไรเหรอมีกฎข้อไหนห้ามคนที่หนีเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเอาไปเถอะก็ได้ นั่นใครกัน นี่เร็วดูให้เห็นกับตาใช่คนเดียวกันไหมเดี๋ยวฉันกลับมานะ
นี่แก มีลูก มีหลาน ตัวน้อยๆบ้างหรือเปล่า
มี ทำไมเหรอ
เดี๋ยวก็ติดเชื้อหรอก
อย่างนั้นเดี๋ยวบอกเขาว่าเราดูหน้าแล้วก็ได้
โอเค
โอเคนะ
ไป โอ้นี่หนูกลับลงไปก่อนหลบไปก่อนนะยังไม่ปลอดภัย
นี่แกออกมาทำอะไร
ผมหิวน้ำก็เลยมาดื่มน้ำอ่ะ
ฉันบอกให้ค้นบ้าน แล้วนี่ลงมาทำไมกันดูหน้าเธอแล้วเหรอใช่เราเห็นแล้วเป็นคนละคนกันนะครับแน่ใจนะ แน่นอนที่สุดไม่เชื่อก็ถามตาเท่าดูก็ได้
อันนี้บาบานแกไปดูตรงนั้นไป
โอ้ได้ครับนายได้เลย
ไป ฮัลโหล
ว่าไง เจอแล้วใช่ไหม
ยังเลยแล้วนายล่ะเจอหรือยัง
ยังเลยเสียเวลาเปล่านะไม่ใช่ที่นี่หรอก
ก็ไหนว่าตามรอยมาติดๆไงฮะ อ้างตัวเป็นมืออาชีพได้ยังไงในเมื่อฝีมือไม่มี นี่ก็ใกล้ค่ำแล้วฮะเราต้องรอจนกว่าจะถึงเช้ากว่าจะตามต่อได้ดังนั้นรีบหาพวกมันให้เจอให้เร็วที่สุด รีบหาเลยเข้าใจไหม
นี่คุณอย่ามาโทษผมนะผมไม่ใช่ลูกสมุนคุณนะ คุณจ้างผมมาฆ่าผู้หญิงเท่านั้นจ้างมาแค่นั้น
นี่ฟังฉันให้ดีนะ นี่ไม่ใช่เวลามาแตกคอกันเข้าใจไหม
เวลาผมอารมณ์เสียเนี่ยผมจะไม่ชอบให้ใครตั้งคำถามนะ ผมรู้ว่าต้องทำอะไรนะเข้าใจนะ
โอเค ฉันจะไม่ย้ำเตือนนายแต่ว่าจำเอาไว้ให้ดีว่านายต้องทำอะไรบ้าง
โอเค เอาละไปกัน ที่นี่ไม่มี จ้า ไปนะตาเท่า
นี่เป็นอะไรอะเจ็บตรงไหนไหมนี่ค่อยๆนะ
โอ้ย เฮ้ย โอ้
กลับไปแล้วไหมล่ะ
ใช่รู้ไหมอะไรทำผมขนลุกอะ ไม่ใช่เรื่องเมื่อกี้หรอกนะแต่ขอบคุณพระเจ้าที่ไม่มีแมลงสาบ
แมลงสาบเหรอ
ใช่ไม่มีแม้แต่ตัวเดียว
คุณนี่กลัวแมลงสาบเหรอ
ก็ใช่น่ะสิแค่โจรผมไม่กลัวหรอก
เราจะตายเพราะพวกโจรคุณกลับกลัวแมลงสาบเนี่ยนะ
ถ้าแมลงสาบมาพร้อมไดโนเสาร์ผมจะปล่อยไดโนเสาร์ไปเลยแมลงสาบน่ะฆ่าง่ายกว่าโจรอีกนะแมลงสาบกับไดโนเสาร์เกิดยุคเดียวกันแต่อะไรล่ะที่มันรอดมาถึงวันนี้ได้เนอะ
โอ้พระเจ้า
แม้แต่พระเจ้าก็ทำอะไรมันไม่ได้พระเจ้าช่วยได้แค่เรื่องผี จะต้องโชคดีเท่านั้นแหละที่จะช่วยให้ไม่ต้องเจอไอ้เจ้าแมลงสาบน่าเกลียด
พวกโจรเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงแมลงสาบพวกน่าเกลียดเนี่ยแต่ยังไม่พอนะมันยังบินได้ด้วยอะรู้ไหมเฮ้ย แมลงสาบเนี่ยมันน่ากลัวกว่าซอมบี้อีกอะน่าเกลียดจริงๆอะ คุณขำอะไรเล่า
หัวเราะซุปเปอร์ฮีโร่ที่ช่วยฉันจากไฟไหม้แล้วก็พวกโจรนะสิคุณขับรถท่ามกลางฝนตกหนักจนเรามาถึงนี่ได้คุณไม่กลัวอะไรใหญ่แต่กลับกลัวแมลงสาบไม่อยากจะเชื่อเลยอะ
ผมกลัวจริงนะ
แล้วไงล่ะ
มันทำให้ผวา
อ๋อ
โชคดีที่มันไม่มา ดีมากเลย
ใครว่าล่ะ มันอยู่ใต้เท้าคุณอยู่นี่ไง
เหรอ เฮ้ย
นี่ทำอะไรเนี่ย
โถ่เฮ้ยไหนอะโถ่พระเจ้าช่วยด้วย
นี่ ฉันจะไล่มันไปเดี๋ยวนี้ล่ะค่ะ
ไม่จนกว่ามันจะไป
นี่ฉันจะไล่มันได้ยังไงนะเมื่อคุณกอดฉันอยู่แบบนี้น่ะ
อ๋อจริงเหรอ
รู้อย่างนี้แล้วก็ปล่อยฉันสักที ฉันจะได้ไล่แมลงสาบให้คุณได้ยังไงล่ะฉันจะไล่มันไปไกลๆ
เดี๋ยวนะ ถูกกอดแล้วอะไรไม่ได้เหรอ ทำไมกอดผมจะยิ่งกลัว
นี่อย่ามาทำเนียนกับฉันน่ะคุณรู้ใช่ไหมว่าฉันแค่ล้อเล่นน่ะ
คุณหลอกผมอย่างนั้นเหรอ
ก็เลยแกล้งฉันคืนอย่างนั้นสิฮะนี่
เดี๋ยวสิ หรือว่ามันมีจริง
ไม่มี
แน่ใจนะ ว่าคุณแค่แกล้งผมนะ
แน่ใจสิคะนี่ปล่อยได้แล้วนะ
งั้นผมขอถามอะไรหน่อยสิ
นี่เรามีเวลาไม่มากนะเราต้องไปแล้ว
เราจะทำยังไงความรักเรานะมันคืบหน้า
<laughs> ฉันไม่รู้ปล่อยได้แล้วนะนี่ไม่ใช่เวลามาถามอะไรแบบนี้นะคะ
คุณตอบคำถามผมก่อนสิแล้วผมถึงจะปล่อยคุณไปไม่งั้นจะกอดแน่นขึ้นอีกนะ
นี่ คุณต้องทำตามที่ฉันบอกนะ
นั่นคือคำตอบหรือเปล่าล่ะกอดไม่ได้เหรอ
ถูกต้องคุณก็เห็นแล้วนี่กอดฉันขณะขับรถน่ะ
อุบัติเหตุเนี่ย มันเกิดขึ้นได้แต่ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในรถเนี่ยไม่มีอุบัติเหตุหรอก
ไม่ต้องกอดกันเราก็ใกล้กันได้ ถ้าไม่เชื่อคุณลองปล่อยฉันดูสิคะ
คุณก็หนีสิ
ถูกต้องเลยแต่ทุกครั้งเราก็จะกลับมาหากันจนได้
จริงเหรอทุกครั้งเราจะเจอกันอีกงั้นเหรอ
ฉันทำอะไรผิดทำไมทุกคนถึงจ้องจะลุมถึงฉันแบบนี้ฮะคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำน่ะมันถูกต้องนักหรือไงคุณย่าถามเธอสิถามปุรับด้วยว่าเขาทำอะไรกับฉัน ฉันสามารถดำเนินคดีได้เลยนะ
เธอไม่จำเป็นต้องตัดสินใครนอกจากตัวเธอเอง เธอรู้ดีว่าอะไรคือเหตุผลเบื้องหลังการกระทำของปูรับเพราะว่าเธอ ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในการลักพาตัวอาบีกับปราเกีย ยังไงล่ะ
ไม่ใช่แค่ปุรับเราทุกคนก็ต่างสงสัยอย่าเอาความสงสัยมาเป็นข้ออ้างความชอบธรรมในสิ่งที่ทำกับฉันเลยนะ
ไม่
ฉันสงสัยใครก็ฆ่าคนนั้นได้เลยหรือยังไงแบบนี้โลกเราจะมีตำรวจเพื่ออะไรล่ะและอีกอย่างหนึ่งนะอาบีเป็นคู่หมั้นฉันฉันจะลักพาตัวเขาในงานแต่งงานตัวเองทำไม ตั้งแต่เขาทิ้งงานกลางคัน ฉันก็เสียศูนย์ แทนที่จะปลอบโยนฉันกับรุมถึงฉันนี่มันมากเกินไปแล้วนะนี่อาเลีย อาเลีย ดูพวกเขาทำกับฉันสิรู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะเกิดอะไรขึ้นบ้างธนุทำอะไรผิดเหรอคะ
ไม่จำเป็นต้องเข้าข้างเธอเลยสักนิดเดียว รู้ไหมว่าเธอน่ะทำอะไรลงไป ฉันจะบอกให้เธอรู้ เธอน่ะขังอินดูและก็จันกีเอาไว้ในห้องทั้งคืน อินดูกับจันกีน่ะเขาเรียกให้เปิดประตูให้แต่เธอก็ไม่ยอม ผู้หญิงคนนี้ใจดำมาก ปล่อยให้ผู้ใหญ่หิวโซ พวกเขาเกือบต้องตายดูพวกเขาสิ ดูพวกเขาว่าอิดโรยแค่ไหน
ธนุขังคุณย่าอินดูกับจันกีไว้ในห้องทำแบบนั้นทำไมฮะเพราะธนุถูกปุระโปะยาสลบพอฟื้นขึ้นมาก็ยังต้องเจออีก ทำอย่างนั้นกับธนุได้ยังไงถ้าได้รับยาเกินขนาดธนุน่ะอาจจะตายได้เลยนะและทำไม ถึงตัดตอนไม่พูดถึงเหตุการณ์ที่ตัวเองทำบ้างเลยล่ะทำแบบนี้ได้ยังไง เก็บคำว่าใจดำอำมหิตไว้ใช้กับตัวเองเถอะนะฉันน่ะอยากรู้จริงๆทำไมต้องทำกันขนาดนี้ด้วย
เราทำเพราะว่าเราสงสัยว่าธนุน่ะอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด อาบีกับปราเกียน่ะถูกลักพาตัวไปเพราะว่าธนุ
แต่ก็แค่สงสัยยังไม่แน่ใจด้วยซ้ำ
นั่นไม่สำคัญเลยสักนิดเดียวฟังนะอาเลียธนุน่ะอยู่เบื้องหลังหลายเรื่องในอดีต
ฟังนะคะ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตจนถึงตอนนี้ ฉันไม่มีส่วนร่วมพอๆกับธนุอีกอย่างหนึ่งนะฉันไม่ได้เข้าข้างเพื่อนฉันแค่อยากเห็นพยานหรือหลักฐานเท่านั้นเอง ไม่ใช่กล่าวหากันเลื่อนลอยแบบนี้ ห้ามใครโทษธนุโดยไม่มีข้อพิสูจน์เป็นอันขาดนี่คือการเตือนทุกคนเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ ใครก็ตามที่ชี้นิ้วไปธนุฉันก็ว่าป้าซาร่าได้เหมือนกันนั่นแหละ
หยุดนะ อย่ากล่าวหากันเลื่อนลอยเด็ดขาด
แค่เพราะไม่ชอบธนุก็ไม่ได้แปลว่าโทษธนุได้ทุกเรื่องนะคะ ฉันสงสัยว่าป้าซาร่าน่ะแค่สร้างสถานการณ์เพื่อทำให้งานแต่งของพี่กับธนุล่มไม่ได้หรือไงกันล่ะฮะ ท่านนี่เรียกว่าการกล่าวหากันเลื่อนลอยและคำกล่าวหาของทุกคนน่ะเรียกว่าอะไรกันเล่า หยุดเล่นเกมจับผิดคนอื่นได้แล้วนะ ไม่ว่าใครก็ไม่ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้โทษกันไปกันมา ก็ไม่ทำให้พี่กับปราเกียร์น่ะกลับมาได้หรอกนะและดังนั้นนะห้ามหยาบคายกับธนุเป็นอันขาดเห็นใจธนุบ้างสิ เธอต้องอับอายเพราะเจ้าบ่าวทิ้งไประหว่างทำพิธี ไปกันเถอะธนุ
นี่หนูจ๊ะ ฉันห่ออาหารกับน้ำดื่มใส่กระเป๋านี่แล้ว ที่หนูต้องทำ ก็แค่เอามันไปด้วย
คุณนี่ใจดี เหมือนเป็นคนในครอบครัวเราเลยอะ
คุณคือป้าป๋าของฉัน และฉันก็จะไม่มีวันลืมเลยนะคะ
นี่หนูจ๊ะอย่าพูดแบบนั้นเลยฉันไม่ได้ช่วยเพราะว่าหวังสิ่งตอบแทนที่ฉันทำก็แค่ทำหน้าที่ป้าป๋าแค่นั้นแหละการได้เห็นลูกปลอดภัย มันคือความสุขของหน้าที่ของคนเป็นพ่อ ฉันมีความสุขนี่อย่าทำให้ฉันเขินสิเราต้องได้เจอกันอีกแน่นอน
เราต้องไปแล้ว ถ้าช้าพวกมันอาจจะกลับมาได้ถึงตอนนั้นเราจะแยกกันหมดนะ ยังไง เราลาก่อนนะครับ
ก็ถูกของคุณนะนี่ไม่จำเป็น อย่าทำแบบนั้นผู้หญิงไม่ควรแตะเท้าขอพร มานี่สิ จำที่ฉันบอกได้หรือเปล่าฮะ อย่าได้ทำผิดพลาดในชีวิต เหมือนกับฉันเด็ดขาดเลยเข้าใจไหม
มีอะไรกันเหรอคะ ทำไมต้องเรียกคุยกันเป็นรายคนด้วย
อ๋อไม่มีอะไรคือพวกเราก็แค่ คือ
นี่หนูจ๋าผู้หญิงไม่ใช่เพศเดียวที่ซุบซิบนินทานะเราก็แค่คุยเล่นตามประสาผู้ชาย
<laughs> ใช่ใช่ ไม่ต้องห่วง มันไม่เกี่ยวกับคุณหรอกนะ เรื่องประสาผู้ชาย
นี่หนูจ๋า การได้เห็นหนูเนี่ยมันทำให้ฉันคิดถึงลูกสาวจริงๆ จนป่านนี้ เธอคงจะโตเท่าหนูแล้วล่ะ เมื่อลูกจะไป ฉันไม่อยากให้ลูกจากไปมือเปล่า
ไม่เป็นไรนะคะ นี่คุยอะไรกันน่ะบอกฉันมาสิ
เออ ไม่รู้สิ จริงๆนะ คือผมไม่รู้หมายถึงอะไร ไม่เข้าใจที่เขาพูดสักนิดเดียวนะ
แล้วจะเอออตามเขาทำไมกันล่ะ
ก็ผมไม่อยากเสียมารยาทไง
คุณโกหกใช่ไหมบอกความจริงฉันมานะ
ป้าป๋าทำไมถึงได้นานนักล่ะครับ
นี่ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลยนะ
ผมไม่ได้เปลี่ยนเรื่องผมจะไปดูเผื่อเขาเป็นอะไรไป
ฉันจะให้สารีนี้กับเธอ เธอต้องชอบมันแน่ๆ เธอจะคิดเหมือนกันไหมนะ มันแปลกที่ฉันรู้สึกกับเธอ เหมือนเป็นลูกแท้ๆ ตั้งแต่แรกที่พบกันช่วงเวลาสั้นๆ แต่กลับรู้สึกเหมือนรู้จักกันมานาน ทำยังไงได้ในเมื่อเธอก็มีครอบครัวที่รอให้กลับไปหา ที่เราสามารถทำได้ ก็แค่มอบสิ่งนี้ให้ล่ะ
คุณรากุย มีอะไรไหมครับ คือพวกเรา
อ๋อ ไม่มี ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันอีกไหมผมอยากจะบอกอะไรบางอย่างกับคุณ คนที่อยู่ใกล้ใจที่สุด คือคนที่ไม่ไปจากคุณ ผมเคยสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิตทอดทิ้งแม่ทอดทิ้งภรรยาทอดทิ้งลูกๆตัวเอง ผมถึงต้องเจ็บช้ำทรมาน ต้องอยู่กับความรู้สึกผิดมาจนวันนี้ นั่นก็คือราคาที่ต้องจ่ายเมื่อตัดสินใจผิดพลาด เชื่อผมสิคุณอาบี ไม่มีความสัมพันธ์ใดในโลกนี้ชดเชยความสูญเสียได้ ไม่ว่าโลกจะพูดยังไงจงแต่งงานกับผู้หญิงที่ตัวเองรัก อย่าหวั่นไหวกับคำคนอย่าปล่อยให้อดีตมีผลต่อชีวิตในอนาคตของตัวเองจงแต่งงาน กับผู้หญิงที่คุณต้องการ ให้หัวใจเลือกคู่ชีวิต ที่หัวใจเรายอมรับ ก็เห็นเห็นกันอยู่นะว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อคุณปล่อยไปตามหัวใจ คุณมีความสุขถูกไหม
คือผม เคยคิดแบบนั้นแต่ว่า ไม่รู้ทำไมผมถึงสับสนอยู่ตลอดเลย
สับสนเหรอ
แต่การที่ผมได้เจอคุณ ทำให้ผมรู้ว่าควรทำอะไร ขอบคุณนะครับ
รอเดี๋ยวนะ นี่จ้ะหนู นี่คือสารีของขวัญเล็กๆน้อยๆนะ
สารีนี่เหมือนชุดเจ้าสาวเลยนะคะ ฉันน่ะรับไม่ได้จริงๆ
หนูไม่ต้องพูดแบบนั้นหนูต้องรับและพูดว่าขอบคุณ แค่นั้นก็พอ
ขอบคุณนะคะ แล้วนี่
นี่หนูจ๊ะหนูได้ชุดเจ้าสาวแล้วอาบีก็ต้องได้ชุดเจ้าบ่าวสิจะได้ใส่เข้าพิธีไง
เดี๋ยวก่อนนะ เราจะจัดงานแต่งท่ามกลางความไม่ปลอดภัยแบบนี้งั้นเหรอครับ ผมว่ามันคงไม่เหมาะละมั้งครับอันตราย
<laughs> ฉันจะขอให้พระเจ้าคุ้มครองพวกหนูด้วยความรักความสุขความเจริญ อันนี้ของคุณ
ขอบคุณนะครับ
ขอพระเจ้าคุ้มครอง เดี๋ยวฉันจะใส่กระเป๋าให้นะ มานี่มา เดินทางปลอดภัยล่ะฮะ
ไปกันเถอะ
ลาก่อนนะคะ
เป็นไง ฉันในค้นทุกซอกทุกมุมแล้ว บ้านไหนก็ไม่เจอร่องรอยแล้วพวกแกล่ะ เจออะไรบ้างมะ
เขาจะถามทำไมเนี่ยเห็นอยู่อะวัณโรคกับอหิวาไหนอันตรายกว่ากันน่ะ
ใช่ ลูกพี่ถามทำไมเนี่ยมันมีคำว่าโรคก็ต้องอันตรายทุกโรคนั่นแหละนะ
อันไหนอะ
โอ้ทั้งคู่เลยลูกพี่อันตรายหมดแหละอันหนึ่งก็ไออันหนึ่งก็อ้วกถ่ายเหลวไม่หยุดอีก
งั้นเราเอาไงดี
บอกตามตรงนะผมนี่กลัวจริงๆหวังว่าเราจะไม่ติดเชื้อมานะ
ฉันตามล่าอาบีกับปราเกียจนปวดหัวแต่พวกแกไม่ช่วยเลย พูดจาไร้สาระอยู่ได้
ก็เรานะกลัวจริงๆนะครับลูกพี่ เข้าไปใกล้ขนาดนั้นลูกสาวตาเฒ่าเนี่ยไปทั้งวัณโรคแล้วก็อหิวาในเวลาเดียวกันตาเฒ่าเนี่ยน่าเป็นห่วงด้วยอ่ะยิ่งตัวผมเองก็เป็นห่วงตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับ
ลองคิดดูสิครับ ไอแล้วก็อ้วกในเวลาเดียวกันน่ะเป็นไปได้ยังไงเนี่ยเหลือเชื่อสุดๆเลย
ใช่
ทำไมฉันคิดไม่ถึงเนี่ย ถูกของพวกแกนะ ลูกสาวตาเฒ่าเนี่ยจะไปทวารโรคกับอหิวาในเวลาเดียวกันได้ยังไงกันตาเฒ่ามาต้องโกหกแน่ แต่ว่าทำไม พวกแกค้นทั่วแล้วใช่ไหม
ใช่ครับค้นทั้งชั้นบนชั้นล่างบนเตียงใต้เตียงเลย
ใต้เตียงด้วยเหรอ
ใช่ครับเราเช็คหมดแล้ว
แน่ใจนะ
เราจะโกหกทำไมเล่า
เห็นหน้าลูกสาวตาเฒ่าไหม
ไม่อะ
ไม่ ไหนทีแรกบอกว่าเห็นไงเล่า
คือผมกลัวนะก็เลยไม่กล้าบอกความจริงนะครับ
นี่แกสองคนโกหกฉันเหรอ
ใช่ไม่นะ เราไม่ได้อยากจะโกหกแค่กลัวเธอป่วยด้วยโรคแทรกซ้อนอ่ะถ้าเราติดเธอแล้วก็ใครจะหาเลี้ยงครอบครัวเราอ่ะเราไม่อยากเสี่ยงชีวิตหรอกนะลูกพี่ถ้าจะฆ่าเราก็ได้เพราะถ้าเราป่วยก็ต้องตายอยู่ดี
แต่ถ้าไม่พวกแกก็ต้องตาย ไม่ตายเพราะโรคแต่ว่าเพราะฉันไง ถือไว้ก่อน คุณนิคิว
ไง เจออะไรบ้างไหม
เราเจอพวกมันแล้ว
แล้วรออะไรอยู่เล่าไปจับมันไปฆ่าสิ
กำลังไป